อันนี้ทุเรียนบ้าน
ใช่ค่ะ
โอ้แต่ว่าพันธุ์อะไรก้านยาวพวงมณีชนี
ทุเรียนว่าเดี๋ยวต้องเอาไว้นี่ออกก่อน
<laughs> เกือบแล้ว ก็ยังสงสัย นี่ไงมีทั้งชะนีมีพวงมณีมี ยี่ห้ออะไรน่ะก้านยาว <laughs> สุดยอด เฮ้ยมีทุเรียน
อืม
สุดยอดเลย
วนไป
นะ
วนไปจอดตรงนี้ วนไปจอดตรงนี้ก่อน
ถาม เบตงส้มโชกุนเบตง80
ก็กินยาก่อน ที่นี่นะมังคุด80บ้าน90
ไม่กัดค่ะ
ปัญจขันธ์
แล้วทุเรียนขายยังไงเอ่ยกิโลละ 200 ค่ะถ้ากบสุวรรณโลละ100ค่ะ
หมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยว
มันต่างกันยังไงอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ทุเรียนบ้านมันจะสุกหล่นค่ะสุกแล้วถึงจะหล่นค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แต่กบสุวรรณมันเป็นทุเรียนหาทานยากแล้วใช่ใช่
นี่กบสุวรรณ เหรอ
อืม
อันนี้โลเท่าไหร่
200ค่ะ
ว้าวโล200
อืม
ค่ะทุเรียนเบตงเลยทุเรียนบ้านกิโลละ80ได้ค่ะลดได้
แล้วบ้านล่ะ อ๋อเหรอ
อืม
โอ้โห
ทุเรียนพ่อหลวงคะ
เดี๋ยว ต้
ทุเรียนบ้านนี่พันธุ์อะไรคะ
องถาม
บ้านเลยค่ะไม่มีพันธุ์เลยปลูกด้วยเมล็ด
อันนี้ทุเรียนบ้าน
ใช่ค่ะ
โอ้แต่ว่าพันธุ์อะไรก้านยาวพวงมณีชนี
ไม่ใช่ ทุเรียนว่าเดี๋ยวต้องเอาไว้นี่ออกก่อน
<laughs> เกือบแล้ว ก็ยังสงสัย นี่ไงมีทั้งชะนีมีพวงมณีมี ยี่ห้ออะไรน่ะก้านยาว <laughs> สุดยอด
ขายจนหมดแล้วก็ยังไม่เปลี่ยนป้าย
เนี่ย ถามว่า เนื้อมันต่างกันแบบใด
แบบนุ่นเนื้อจะดีกว่าค่ะ
น่าทานกว่า
ใช่ค่ะอันนี้มันสุกหล่นแล้ว
สุกแล้วมันเละ
ใช่ค่ะ
มันต้องเอาไปทำข้าวเหนียวทุเรียนเนาะน้ำกะทิ ประมาณนั้นนะนี่ทุเรียนบ้านจะเป็นอย่างนั้น นี่แล้วถ้ากบล่ะครับอันนี้เหรอ
กบจะเนื้ออ่อนเหมือนกับสีเขาจะอ่อนเหมือนกับก้านยาวค่ะ
เหมือนก้านยาว
กลิ่นเขาจะไม่แรงใช่
กลิ่นไม่แรงแล้วกิโลเท่าไหร่
ใช่ กิโลละ200ค่ะ
เท่ากับอันนู้นเหรอ
ใช่เท่ากัน
อันนู้นก็กบเหรอ
ใช่กบเหมือนกัน
กบสุวรรณ
หวาน
โอ้น่าสนใจ แล้วถ้าลูกหนึ่งนี่ถึงโลไหม
เดี๋ยวลองชั่งให้ดูค่ะ
ดูนะ อ๋อแล้วปอกได้ไหม
ได้ค่ะหนูกำลังทำ
สวยมากเลย
โลกว่า
กิโลกว่า
กิโลหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า สุกแล้วยัง
สุกแล้วค่ะ
ปอกเลย
ได้ค่ะ
ขอทาน
เอาลูกนี้นะคะ
เออเม็ดใหญ่ไหมเม็ดใหญ่ไหมถามก่อน
เม็ดเขาไม่ใหญ่ไม่เล็กค่ะ
เม็ดรีบไหม
รอสีไม่รีบเท่าไหร่ค่ะ
ไม่รีบเท่าไหร่
โลสี่
แม่ ขอรับทานทุเรียนสักผล นี่
กิโลสี่
เอ๊ะเสียงน้ำตรงไหน
112 บาทค่ะ
100
110 บาทค่ะ 110 บาท
อ๋อนี่ อ๋อดูดน้ำขึ้นมาหรือเปล่า
เออ
ข้างในนี่เดี๋ยวโทษทีเถอะขับรถไปเที่ยวได้ไหม
ได้ค่ะเข้าไปแล้วก็เลี้ยวขวา500
วนวนเลยใช่ไหม
เมตร
อ๋อเลี้ยวไป
มันข้างในจะมีแต่สวนดอกไม้ค่ะไม่ได้ทะลุถนนใหญ่ต้องออกกลับมาทางเดิมใช่ค่ะ
อืม อ๋อต้องออกทางเดิม
แม่ค้าทำไมน่ารักจังเลยล่ะ
อ๋อ นั่นสิ นะนะจะได้เลย
แม่ค้าน่ารักจัง
นั่น
ลูกนี้ผมใส่จะให้ชิม
ทำนองว่านะทำนองว่า เดี๋ยวลองดูหน่อย
แล้วหนูเรียนหรือเปล่าลูก
เรียนจบแล้วค่ะ
อืมดีจัง จบคณะอะไรอ่ะ
จบบริหารค่ะ
บริหารที่ไหนเอ่ย
ที่กรุงเทพค่ะศรีปทุม
อ๋อ
โอ้ศรีปทุม
อ๋อดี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 
บ้านป้าอยู่นี่ดอนเมือง
อ๋อขับรถมาจากกรุงเทพเหรอ
อืม
ใช
คะโอ
่
ใช่
้เก่งมาก
มากินนี่โดยเฉพาะเลย
หนึ่ง
ค่ะ
1,200กว่ากิโลแล้ว
อืม
ขับมาเรื่อยค่ำไหนนอนได้
อ๋อจบจากศรีปทุม
โอ้ยอันนี้เนื้อไม่ได้ค่ะ
เอาไม่ได้เลยเอาที่เนื้อได้
เดี๋ยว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 
เอาดูนะ
แล้วมูลจานคิงไม่มีเหรอคะ
มูซานคิงยัง
ยังไม่สุก
ไม่หล่นค่ะ
อ๋อ
มูซานคิงถ้าหล่นอร่อยกว่า
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ต้องรอให้เขาหล่นเขากินแบบนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
อ๋อมูซันคิง นะ
แต่ส่วนมากเขานิยมตัดกันประเทศไทย
อ๋อครับ
แต่ถ้าเป็นมาเลเลยเขารอให้สุกหล่นแล้วก็เอาตาข่ายรองอะค่ะ
อืม อ๋อแปลว่าเขาขึงตะข่ายใต้ต้นเดี๋ยวนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ว่าหล่นไม่ถึง
ไม่ให้มันกระแทก
อ่าหล่นลงตะข่ายหมด ประมาณนั้นเลย
ที่ไม่กินเนื้อเละใช่ไหม
เอากรอบกรอบ เกาะอะไรนะเขาเรียกอะไร
กรอบนอกนุ่มใน
แข็ง กรอบนอกนุ่มใน ใช่ไหมใช่ไหมได้ไหม
เดี๋ยวลองจิ้มดูก่อนนะคะ
ใช่ใช่ ดูถ้ามันจะแข็งแข็งดื้อๆอยู่อ่ะ
ใช่
มันแข็งแข็งดื้อๆอยู่ อืม อ่ะคุณแม่ลองมาหน่อยดู
ได้ไหมคะใส่มันก็สุกแล้วแหละแต่มัน
มันก็สุกแล้วเนาะแม่ลองดู
มันเพิ่งสดมันยัง
กดพอลงบ้างนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
อ๋ออ้าว
เพราะว่าถ้าเละกว่านี้ก็เละแล้วค่ะ
ไม่น่ารักแล้ว โอเค
สีเขาจะเหลืองอ่อนค่ะ
เท่าไหร่นะทุเรียน
สีเหลืองอ่อน
ช่างยัง
เดี๋ยว
กิโลหนึ่งใช่ไหมโลหนึ่งอ่ะ
โล1 ขีดค่ะ
โลหนึ่ง
โล1 ขีดค่ะ
โลหนึ่ง เราก็ยังมองโลอยู่เลย
ด้วย
ไปมองขึ้นได้ยังไงอ่ะจริงๆนะมองด้านนี้ก็ได้กิโลหนึ่งนะ
โล1 ขีดค่ะ
มองด้านนี้ก็ได้กิโลหนึ่งนะ
ปีนี้ทุเรียนราคาดีค่ะ แต่หลายๆที่ก็ ร่วงหมดเลยค่ะ
เหรอ
หมอนทองร่วงเยอะมาก
เหรอ
ค่ะ
แล้วที่สวนหนูมีหมอนทองป่ะลูก
โอ้โห นี่ลุ้นเลย
มีค่ะ
มีกี่ไร่อ่ะ
เดี๋ยวขอชิมหน่อย
ไม่เยอะค่ะ
ขอชิมหน่อยคุณแม่
50 ไร่มั้ง
อุ้ย มันแข็งอยู่แฮะ
เดี๋ยวนะคะ
มันจะแข็งไปไหมเนี่ย ละนี่นะครับจะลองทานว่ารสชาติอธิบายก่อนนะว่าเป็นไงนะ
ค่ะ
รสชาติเป็นไง
เขาจะ คล้ายๆก้านยาวแต่ว่า
คล้ายๆก้านยาว
แต่ก้านยาวจะอร่อยกว่านิดนึง
นิดหนึ่ง
ใช่ค่ะคนละเกรดใช่คนละเกรดอันนี้เป็นทุเรียนพันธุ์โบราณ
อ๋อ เมื่อกี้ฟังผิดนะก่อนที่จะปอกเนี่ยเหมือนว่ามันจะอร่อยกว่าก้านยาว เดี๋ยวนี้เป็น ว่าก้านยาวอร่อยไปซะแล้ว
ใช่ก้านยาวมันจะแพงกว่าค่ะอันนี้มันทุเรียนหาทานยากแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ ครับ มันจะกลิ่นไม่ฉุน
ใช่กลิ่นไม่แรงค่ะ
กลิ่นไม่แรงแล้วก็
ไปหาหมอนะ อดกิน อะไร
ก็หวานนะหวานไม่มากนะ
ใช่ค่ะหวานไม่มาก
หวานไม่มากไม่
และก็กลิ่นไม่แรงค่ะ
กลิ่นไม่แรง
คนไทยชอบ
หวานไม่จัดจ้านแต่ก็ใช้ได้
泰国榴莲。
โอเคนะ หวานไม่แรงนะแม่นะ
这下来的，这个是产香。
แต่เม็ดก็ใหญ่อยู่นะ
ใช่มันเป็นพันธุ์โบราณค่ะไม่ใหญ่ไม่เล็กมาก
อืม
ถ้าทุเรียนบ้านใหญ่กว่านี้
อืม
你落嚟个熟吗？
อืม
我熟熟啊。
ทุเรียน
แต่จำเพียงจำป้องก็จะให้กว่าเลย อันนี้ของสุวรรณ อันนี้กิโลละ100
อืม นี่มันดอกอะไรอ่ะ สนใจดอกเนี้ย เห็นไหม คล้ายๆพุทธรักษา แต่เธอสวยมากสวนหมื่นปี ซุ้มประตูนี้ เข้าไปเที่ยวสวนดอกไม้เมืองหนาว ประมาณนั้น นะครับ แล้วตอนนี้เราเจอร้าน มีขายทุเรียนด้วย นะที่ลองชิมละ กบสุวรรณ รสไม่จัด นะหวานไม่มาก นะเม็ดใหญ่นิดนึง เป็นธรรมชาติเขา แต่ดอกไม้นี่ดอกอะไรอ่ะเขาก็ดอกไม้ เมืองหนาว สวย อันนี้น่าจะเป็นม่วงมงคล นะ โป้ไต่โป้ไต่ร้านโป้ไต่โป้ไต่ พันจากขัน คืออะไรอย่างก็
มันไม่มี ตรงนั้น มีแต่ช็อกโกแลต
อืม
มันไม่หวานนะกิน
กินได้ กินได้ รสชาติ
เอาอะไร
กิโลละ 70 75ค่ะ
พ่อนี่เองไหม
อ่า
ฮะ
โอเคนะครับ นี่คือบรรยากาศที่ร้าน
ใครกินอ่ะ